เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็เจ็ดโหลนะครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ผมก็ ถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่รู้จะเป็นใครแล้วแหละที่จะออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ย จะพูดยังไงดี มันมีเรื่องน่าตกใจนะครับ ผมน่าตกใจอยู่ก็คืออาชัย เมกานะครับ ผมก็คือหายตัวไปหายตัวไป ซึ่งตอนแรกอะผมไม่ได้คิดจะทำคลิปอะไรเลยนะ วันนี้ผมถ่ายคลิปไปแล้ว ผมถ่ายคลิปเรื่องน้องเฟด้านั่นเองนะครับ ทุกคนแล้วก็เรื่องที่ทำหน้าบ้านผมทำเป็นอะไร ผมเพิ่งอัดเสร็จไป ทุกคนน่าจะได้ดูคลิปหลังจากนี้ประมาณวันหนึ่งนะครับ ทุกคนน่าจะประมาณนั้น ตอนแรกผมไม่ได้สนใจนะ แล้วก็ไม่ได้คิดจะทำคลิปด้วย แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งฐานแฟนคลับของผม ตอนแรกก็มีของผม แล้วก็มีของ อา ก็ทัก inbox เข้ามาในเพจผมนะครับ เพจ MNJ TV เนี่ยเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ inbox เข้ามาส่วนตัวผมก็มี ถามผมว่า อา เนี่ยหายไปไหน เพราะว่าส่วนตัวผมสนิทกับ อา เนาะ ผมไปห้อง อา บ่อยนะครับ ไปกินข้าวกับ อา ไปปาร์ตี้กับ อา อะไรเงี้ย ผมไปบ่อยมาก แล้วผมค่อนข้างสนิทกับ อา นะครับทุกคน อืม คนก็เลยแห่กันเข้ามาถามผมเยอะมากนะครับ ตอนแรกผมก็ตอบไปว่าผมไม่รู้ ใครทักมาผมก็จะตอบไปว่าผมผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจ อยู่ดีผมพูดเรื่องนี้แล้วอยู่ดีๆขวดน้ำมันขยับเองครับเมื่อกี้จริงๆนะมันอยู่อย่างเงี้ยมันมันน่าจะลมพัดแหละเมื่อกี้มันขยับอย่างเงี้ย เนี้ย <laughs> ผมก็เลยเอาไปใส่เอาไปใส่กล่องนี่ผมเลยใส่เอามาใส่กล่องไว้อย่างงี้ เลยวางนอนอ่ะก็นะครับต่อกันตอนแรกก็คือจะไม่ได้ทำคลิปนะครับทุกคนแต่กลายเป็นว่านอกจาก เอฟ ซี และฐานแฟนคลับของผมและ อา เนี่ยกลายเป็นว่ายูทูบเบอร์หลายช่องมากนะครับที่รู้จักผมทักเข้ามาหาผมถามผมว่าเฮ้ยพี่เนมอาหายไปไหนหรือเนมเนมอาอาอาไปไหนวะเออนี่มันเรื่องจริงข่าวจริงหรือข่าวปลอมวะอะไรเงี้ยคืออันนี้ปั่นกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับทุกคนจนผมก็แบบ ทุกคนให้ความสนใจกับเรื่องนี้เยอะเยอะมากๆอะไรเงี้ยนะครับทุกคนซึ่งตัวผมเองตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าอาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้มั้งแค่แบบไม่ได้สตรง stream อะไรเงี้ยแล้วผมก็เข้าไปดูข้อมูลเรื่อยๆครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสืบไปสืบมาเนี่ยคือมันเกิดใน TikTok คือ TikTok คลิปนึงเนี่ยน่าจะเป็นใครไม่รู้แม่งใครไม่รู้เหมือนกันมันทำคลิปว่าอาเนี่ยหายตัวไปอะไรเงี้ยคือแบบไม่ stream ให้ดูสักทีคนดูคิดถึงอะไรเงี้ยนะครับทุกคนแล้วก็มีข่าวออกมาว่าแบบอาโดนนู่นโดนนี่โดนอะไรเงี้ยนะครับทุกคนครับเออตัวผมเองอ่ะตอบตรงนี้เลยนะครับว่าอาหายไปไหนบอกเลยว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้นะครับทุกคนและในคอมเมนต์ใน TikTok พวกนั้นอ่ะมันก็มีเยอะมากๆที่แบบบอกให้ผมอ่ะควรออกมาพูดได้แล้วว่าอาหายไปไหนซึ่งตัวผมเองอ่ะผมไม่ใช่อาเว้ยตัวผมเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับทุกคนว่าอาหายไปไหนนะครับแล้วก็ล่าสุดอาคุยอะไรกับผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกคลิปที่มันเป็นประเด็นใน TikTok กันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคนจะพาไปดูอ่ะทุกคนครับก็นะคลิปนี้นะครับทุกคนครับนี่คลิปนี้ ประมาณนี้คลิปนี้นะครับผมผมยกตัวอย่างมาให้ดูคลิปหนึ่งจริงๆมีหลายคลิปนะใน TikTok เนี่ยเต็มไปเลยอ่ะเนี่ยมันเป็นข่าวไหมแล้วก็พี่เขาเป็นอะไรครับทุกคนแล้วก็คุณเชื่อใครได้บ้างตัวผมเองนะผมก็ยังก้ำกึ่งอยู่เลยนะว่าแบบมันจริงหรือมันหลอกนะครับมันจริงหรือมันหลอกวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะลองวิเคราะห์แล้วกันนะครับวิเคราะห์แล้วก็ด้วยความที่ผมสนิทกับอาด้วยแหละนะครับผมผมว่าผมน่าจะรู้ระดับหนึ่งแหละนะครับรู้ระดับหนึ่งแล้วก็ยืนยันได้ระดับหนึ่งแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองไล่อ่านคอมเมนต์กันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเรียกน้องกรณ์มาด้วยดีกว่าก่อนก่อน
ครับพี่
เอ่อได้ยินข่าวยังที่อาหายไปอ่ะ
ยังเลยครับพี่ผมแต่อาเขาหายไปไหนอะพี่เขาหายไปนานมากเลย
อันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันก่อนก่อนเข้ามาดูนี่ก่อนเนี่ยเนี่ยที่ที่อาหายไปในคลิปใน TikTok อะเต็มเลยเห็นปะเห็นยัง
ผม ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วพี่ตอนเนี้ย
เราเราลองไล่อ่านคอมเมนต์ดูเนี่ยกูเชื่อใครได้บ้างเนี่ยอันนี้น่าจะเหมือนผมที่แบบว่าตัวผมเองอะในคอมเมนต์พวกเนี้ยผมก็แบบอ่านเป็นฐานแล้วกันก็ห้าสิบห้าสิบแบบเชื่อใครไม่ได้เหมือนคนเนี้ยที่มันคอมเมนต์แหละผมก็ไม่รู้ว่าผมก็เชื่อใครไม่ได้เหมือนกันไม่รู้นะครับผม
เออแล้วล่าสุดเราเจออาเมื่อไหร่อะพี่
อุ้ยไม่นานเองนะไม่ถึงเดือนเลยนะไม่ถึงเดือนเลย
เออแต่เจอกับอาครั้งสุดท้ายแล้วเขาก็หายไปเลยอะแชทกลุ่มผมก็ไม่เห็น
อืม ใช่ใช่แต่แต่แต่ตัวพี่อะพี่ยังคุยส่วนตัวเขาอยู่ไง
อ๋อพี่ยังคุยอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่แต่ว่าพอประมาณช่วงอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือแกไม่รับสายเลยคืออันเนี้ยคลิปเนี้ยน่าจะเป็นแบบไม่ได้เจออานานมากนะเพราะว่าดูจาก stream เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนู่นเลยเว้ยคือวันนี้ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบแปดเอ่อยี่สิบแปดมิมิมิถุนาคือนานมากเลยนะเว้ย
จะเดือนนึงแล้วเหรอพี่
เออใช่แล้ววันนี้ยี่สิบสี่อ่ะคือมันนานมากเว้ยมันนานมันนานจริงๆผมเข้าใจแฟนคลับอาที่ดูอา
จะครบเดือนแล้วนี่
stream ทุกวันเลยแล้วแบบผมเข้าใจคนที่แบบมันมันจะคิดอะเออว่าแบบทำไมอยู่ดีอาหายไปแล้วแกก็ไม่แบบไม่ออกมาบอกเลยนะสมมุติว่าแบบบางทีพัก stream หรืออะไรเงี้ยก็น่าจะออกมาบอกกับคนหน่อยว่าแบบเอ้ยพักอะไรเงี้ย stream แบบไม่มีอะไรเงี้ยพักเดือนนึงอะไรเงี้ยแต่คือแกไม่ได้แจ้งไงก็ไม่แปลกที่คนจะคิดว่าเขาหายไปไหนแต่อันเนี้ยมีอยู่สองอย่างเฮ้ยมีสามอย่างเว้ยแกล้งและสองก็คืออาหายไปจริงๆสามคือแบบเป็นกระแสไปเองอะอยู่ดีมันก็เป็นไปเองคืออาจจะแค่แบบคนคิดถึงอาแล้วก็แบบมันเป็นกระแสไปเองว่ามันเป็นเรื่องนู่นเรื่องนี่อะคือแบบไอ้น้องคนเนี้ยแม่งอาจจะแค่แบบอยากดู stream อาคิดถึงอาแล้วแบบแล้วมันก็ทำคลิปนี้ลงใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วแบบมันก็เป็นกระแสไปเองอะไรอย่างเงี้ยเออแบบคนก็เชื่อกันไปเองเชื่อจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้คำตอบจากเม้นต์เนี่ยแหละ
แต่แต่อยู่ๆอาหายไปผมงงมาก
ตัวพี่ก็งงเหมือนกัน
แต่เขาไม่น่าแกล้งนะพี่
เอ้ยผมให้ดูเลยผมให้ดูเลยว่าผมเพิ่งโทรก่อนที่ผมจะไอ้นี่เขาเลยดูนี่ผมเพิ่งโทรเห็นหรอวะเดี๋ยวผมแคปให้ดูนะผมแคปตอนตอนนี้นะตอนนี้สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดนะเดี๋ยวผมแคปให้ดู เนี่ยอ่ะเนี่ยผมเพิ่งโทรหาแกเลยไม่ได้รับสายผมเนี่ยนะครับไม่ได้รับสายผมผมโทรหาแกเลยนะครับทุกคนว่าเออผมจะโทรไอ้อาอาหายไปไหนผมจะได้ทำคลิปถ้าสมมติอาแล้วผมจะได้ทำคลิปบอกไงเพราะว่าหลายคนบอกให้ผมบอกผมจะทำคลิปบอกว่าเอออาแม่งหายหัวไปไหนนะครับทุกคนคนจะได้เลิกคิดเยอะอะไรอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์กันดูนะครับเผื่อจะได้เบาะแสอะไรกันบ้างนะครับผมเพิ่งดู stream พี่เต๋าพี่เต๋าบอกว่าอาชัยเนี่ยเพิ่งทักมาหาเขาเองแกงทั้งนั้นถุงใหญ่ด้วยเต๋าน่าจะเป็น ซี จี จี นะก็แกอาจจะทักไปคุยกับอาเต๋าอาจจะบอกว่าเอ้ยอาไม่ได้หายไปหรอกพวกเองอะคิดกันไปเองนี่น่าจะไปดูใน stream ซี จี มานะครับเขาไปอยู่ที่ที่เขามีความสุขที่สุดแหละ คนนี้อาจจะมาเชิงน้อยใจเว้ยเออน้อยใจว่าแบบทิ้งคนดูอะไรอย่างงี้เนี่ยส่วนอันนี้น่าสนใจนะส่วนตัวผมไม่เชื่อปักใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือแต่ ห้าสิบ ห้าสิบ แหละเพราะว่าตัว อา เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาให้ความจริงความคิดส่วนตัวแต่ถ้า อา ทำธุระสีเทามีโอกาสสูงครับที่จะโดนจริงแต่ก็กลับมาไวๆนะ อา อะไรของมึงเนี่ยพิมพ์อะไรวะ <laughs> เอาง่ายๆคือเขาไม่ปักใจเชื่อเต็มร้อยครับทุกคนคือเขาก็เชื่อ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วว่า อาหายจริงเพราะว่า อาเนี่ยยังไม่ออกมาพูดความจริงเองถ้า อาเนี่ยทำธุรกิจสีเทาช่วงนี้น่าจะรู้นะ อาเนี่ยเป็นคนที่เติม Free Fire หนักมากแล้วก็รวยอ่ะรวยอ่ะแต่เราไม่รู้ว่าเขาเอาเงินมาจากไหนไงเขารวยอ่ะก็มีโอกาสสูงถ้าแบบถ้าอาทำธุรกิจสีดำหรือสีเทาเนี่ยก็อาจจะโดนอุ้มจริงๆนะครับแล้วก็ไอ้ไอ้คำเนี้ยนี่ผมผมก็งงเหมือนกันว่ามึงคิดได้ไงน้องเพราะว่าอาเนี่ยยังไม่ออกมาพูดความจริงเองนะครับยังไม่ออกมาบอกเองอ่ะเอาง่ายๆคือแบบอาเนี่ยยังไม่ออกมาบอกเลยว่าจริงๆแล้วอาหายไปไหนเองฟังพี่นะถ้าสมมตินะสมมุติอันนี้สมมุตินะไม่ได้แช่งนะอาถ้าอาฟังอยู่ผมไม่ได้แช่งนะขอโทษนะถ้าเขาโดนอุ้มจริงๆเขาจะมาบอกมึงได้ไหม เขามาบอกเองไม่ได้ ใช่ไหม เออทำไมไอคนที่อุ้มมันให้แบบเฮ้ยเอาคุณเล่น เฟสบุ๊ค ได้ครับบอกคนดูก่อนว่าคุณโดนอุ้มอย่างนี้เหรอใช่ไหมมันไม่ได้ถ้าคุณคิดว่าเขาโดนอุ้มจริงๆอ่ะเขาออกมาบอกคุณไม่ได้หรอกเว้ยเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้ก็คือถ้าคุณจะคิด ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยอันนี้แค่แค่จะบอกนะอีกห้าสิบนึงอะคุณตัดทิ้งไปเถอะไม่มีทางนะครับอาเขาออกมาบอกไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเขาโดนอุ้มจริงๆ
ไม่แต่ผมว่าเขาจะทำเหรอพี่ไอ้ธุรกิจสีเทาเนี่ยถ้าเขาทำจริงๆเขามานั่ง stream Free Fire ทำไมพี่
เออเขาอาจจะรักคนดูเปล่าถามอาหลายรอบแล้วอาเนี่ยเป็นเหมือนผมนะผมบอกเลยว่าอานิสัยอาเป็นเหมือนผมคือผมไปปาร์ตี้ห้องอาบ่อยมากผมพูดตรงผมไปบ่อยจริงๆนะครับเอ่อคลิปล่าสุดที่แบบผมวางแผนว่าจะไปเดทกับน้องวิวเนี่ยผมก็จะไปเดทห้องอาเนี่ยแหละไปกินไปเที่ยวไปเล่นห้องอาซึ่งอาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าอาเป็นเหมือนผมอาเนี่ยเป็นคนที่มีตังค์อยู่แล้วนะครับอาเป็นคนแบบมีตังค์นะครับมีตังค์เลยคือรายได้ที่ได้จากการเป็นยูทูบเบอร์หรือการเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยอาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากที่อื่นอีก เก้าสิบ นะครับมาจากที่อื่นอีก เก้าสิบ เหมือนผมเนี่ยผมก็แบบรายได้จาก YouTube ของผมเนี่ยมันก็ประมาณ สิบ ใช่ไหมแล้วอีก เก้าสิบเนี่ยผมก็หามาจากที่อื่นของผมขาวนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบได้ผมจ่ายภาษีตลอดซึ่งอาเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำ YouTube ก็ได้ไม่จำเป็นต้อง stream ก็อยู่ได้ประมาณนั้นมึงว่าไหม
ใช่ครับพี่
อืม
เอ๊ะแต่ตอนนั้นก่อนที่อาจะรวยอาเขาซื้อ บี ที ซี บี ที ซี หรือ อี ที เอช ไว้นี่เนี่ยพี่ตอนนั้นอะหรือ บี เอ็นบี
อืม
นี่แหละ
อ่าอ่าอันนี้เขาเล่า
ที่ที่คริปโตที่ที่เขาเคยพูดอยู่อะ
อาอาเคยเล่าให้ผมฟังนะอันนี้ผมไม่ได้พูดห้วนๆนะเพราะว่าผมนั่งนั่งเวลานั่งคุยกับแกผมนั่งคุยกันนานนะครับทุกคนแล้วก็คุยเรื่องสัพเพเหระอาเนี่ยบอกเลยว่าที่อายัง stream อยู่เพราะว่าอาเนี่ยยังรักคนดูซึ่งอาเนี่ยจะเข้ากับผมมากซึ่งผมบอกว่าเออที่ผมก็ยังทำ YouTube อยู่เพราะว่าผมอ่ะก็รักคนดูเหมือนกันผมไม่อยากทิ้งนะครับอืมผมไม่อยากทิ้งคนดูนะครับถึงแม้ว่าอาเนี่ยคนดูน้อยนะซึ่งถึงคนจะดูอาน้อยอาไม่ได้แคร์ว่าคนดูมันต้องเยอะเว้ยเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการคนดูเยอะๆเพื่อจะได้ยอดวิวยอด sub ไปทำเป็นตังค์เข้าใจปะเพราะเขามีตังค์อยู่แล้วเว้ยเข้าใจปะเพราะฉะนั้นวิวเขาจะน้อยหรือวิวเขาจะเยอะอ่ะมันไม่ได้มีผลอะไรอ่ะเขาแค่ stream เพื่อให้คนที่ชอบเขาอะดูเท่านั้นเองนะครับผมเนี่ยที่ผมยังทำอยู่ผมก็ทำเพื่อให้คนที่ชอบผมเนี่ยดูเท่านั้นคนดูเยอะคนดูน้อยช่างมันนะครับทำแค่ให้ เอฟ ซี ได้ดูเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกให้ว่าพออามีตังแบบเนี้ยแล้วคนดูอาน้อยใช่ไหมสมมติคนดูอาแบบหลักร้อยคนเงี้ยแต่อามีตังซื้อแบบนู่นมีตังซื้อนี่มีเงินเยอะขนาดเนี้ยคนดูอ่ะก็เลยสงสัยว่าแบบเอ้ยอาทำอะไรวะถึงได้ตังอาทำธุรกิจสีเทาหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมเออมันก็ไม่ผิดที่จะคิดแรกๆแหละที่ผมยังไม่รู้จักเขากูยังคิดเลย
ใช่ครับ
เออแรกๆที่ผมไม่รู้กูก็คิดนะครับทุกคนแต่พอรู้จักอาจริงๆแล้วก็เชื่อได้ว่าผมคิดว่าอาไม่ทำหรอกนะครับทุกคนผมว่าอาไม่ทำแต่ว่าผมไม่เคยก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาไงเพราะว่าเหมือนดูเหมือนอาก็ไม่อยากบอกนะครับว่าอาทำอะไรนะครับเอออาก็ไม่อยากบอกผมก็เลยไม่ได้ถามซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรถ้าเขาทำสีเทาจริงๆก็ไอ้น้องคนนี้มันก็คิดถูกแล้วนะครับว่าเอออาจจะโดนอุ้มจริงนะครับและอันนี้คือสิ่งที่ผมคุยกับอาจริงๆและที่ผมวิเคราะห์ได้นะครับอืมเอาง่ายตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่านอกเหนือจากที่
จริงจริงอันนี้จริง
stream อาทำอะไรนะครับแต่รู้แค่ว่ารายได้ที่ได้จากการ stream หรือเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยอาไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะอาแบบมีตังค์อยู่แล้วนะครับอ่ะนี่ไงก่อนเห็นปะเนี่ยถ้าจริงเนี่ยพี่เนมกับพี่ทีมต้องออกมาทำคลิปแล้วเนี่ยในคลิปนี้ก็ยังตามมานะครับเพราะเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมใครที่ติดตาม story พวกเราเนี่ยคือพวกเราเป็นเพื่อนกันนะผมกับอาแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เด็กทักมาถามอ่ะมันเป็นยูทูบเบอร์ทักมาถามอ่ะยูทูบเบอร์ช่องอื่นอ่ะเออผมก็เลยอะไรได้ทำให้นะครับทุกคน <laughs> โดนอุ้ม โอ ซี ว่ะอุ้ยแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันไม่ตลกนะเว้ยถ้าแบบแกแค่ไปเที่ยวแล้วแกโดนแซวว่าโดนอุ้มอย่างเงี้ยก็โอเคนะเออตอนนี้ผมคิดนะห้าสิบห้าสิบเอาจริงไอ้น้องไอ้น้องไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่ผมที่ผมบอกไปอ่ะไอ้ที่บอกไม่ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าสิบผมเห็นด้วยกับน้องคนนั้นแต่ว่าต้องให้ร้อยอาออกมาพูดเนี่ยถ้าอาเขาโดนอุ้มจริงๆอ่ะอีกห้าสิบของมึงเนี่ย มึงทิ้งไปได้เลยถ้าเขาโดนอุ้มจริงๆอ่ะเออเขาออกมาบอกไว้ได้อยู่แล้วถ้าเขาโดนอุ้มอ่ะใช่ไหมลงเมื่อเจ็ดวันที่แล้วเออนี่เลยเจ็ดวันที่แล้วผมก็ยังคุยกับอาอยู่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยต้นต้นคลิปว่าเออผมเพิ่งคุยกับอาได้อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมผมคุยกับอาได้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือผมก็คุยล่าสุดแล้วตอนนี้แกก็ไม่รับไม่ตอบอะไรผมเลยนะครับอืม ไอ้กอนลืมไปนี่ไปยังน้อง
อ๋อ ดูดิดูดูทรงมันดิดูทรงมันดิ มันชื่ออะไรนะพี่มันชื่ออะไรนะ
เดียวดายเดียวดาย
เออเดียวดาย <laughs> ดูดิดูดิเฮ้ยแม่งเห็นแล้วกูฮาว่ะ
กูจะ ไอ้ตอนแรกผมโกรธมันมากเลยนะเว้ยไอ้เนี่ยที่มันด่าอาแต่ตอนนี้ผมตามหาฮามากนะครับทุกคน ผมโทรหาเลยอะวันเนี้ยผมโทรให้ดู นะครับโทรไปแล้วแหละตอนสี่โมงเนี่ยตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะครับโทรไปแล้วไม่รับโทรอีกรอบแล้วกันอ่ะทุกคนดูอ่ะผมโทรไปสองรอบอ่ะให้ดูใกล้ๆอ่ะ เนี่ยผมโทรไปสองรอบเนี่ยอ่ะไม่รับเนี่ยเห็นไหม ผมโทรอีกรอบนึงอันนี้ผมแคปแล้วก็ย่อให้ดูนะว่ามันย่อซูมให้ดูนะนี่ดู เนี่ยผมส่งไปสองรอบแล้วเห็นปะเนี่ยอ่าไม่รับเห็นปะ อ่ะผมโทรอีกรอบหนึ่ง ผมว่าคงไม่ได้ไปไหนหรอก ผมก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นในมุมมองของคนที่ไปดู stream ของ ซี จี เงี้ยดูดูมองของเต๋าอะนะอาจจะเป็นประมาณเนี้ยสมมติถ้าเป็นผม stream อยู่นะเว้ยถ้าเป็นผม stream ไม่ใช่เต๋านะผม stream อยู่เงี้ยแล้วผมเพิ่งคุยกับอาอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมแล้วผมกำลังเล่นเกมอยู่แล้วแบบมีคนมาถามผมว่าพี่เนมพี่เนมอาหายไปไหนอะไรเงี้ยผมก็คงจะตอบว่าเฮ้ยอาไม่ได้หายไปไหนพี่เพิ่งคุยกับเขาเอง ถูกไหมอาจจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมเออตอนต้องดูว่าเต๋าอ่ะคุยกับอาเมื่อไหร่ตอนไหนเมื่อวานหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าอาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมอืมต้องดูตอนนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าส่วนตัวอาตอบผมตลอดนะอาตอบผมตลอดอาสนิทกับผมมากนะครับทุกคนอาก็ต้องรอดูกันนะครับว่าอาหายไปไหนแต่ผมว่าอาไม่ได้หายไปไหนหรอกอาจจะไปเที่ยวนะช่วงนี้อาจจะติดสาวเหมือนในทีมก็ได้ใช่ไหมก่อนคิดในแง่ดีอ่ะเอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ห้าสิบห้าสิบนะครับทุกคนผมก็ไม่แน่ใจให้คำตอบไม่ได้แต่ถามว่าสิ่งที่ทุกคนคิดมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้นะครับแต่ผมมองในแง่ดีไว้แหละว่าแค่อยากจะพักนะครับไปแบบติดสาวอยู่กับไอทีมหรือเปล่านี่เพราะคลิปล่าสุดนี่มีไอทีมด้วยเห็นไหมเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ย อาจจะแบบไอทีมันเลิกกับแฟนอย่างเงี้ยทีมก็อาจจะไปสัพเพเหระด้วยกันไปเที่ยวกันจนลืมทำงานอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับเออหรืออาแค่อยากพักหรือหรือจริงๆจริงๆแล้วพูดไปพูดมาตอนแรกก็จะแบบมาพูดให้คนดูไม่ต้องคิดมากนะแต่คิดไปคิดมามันมันเป็นไปได้นะเว้ยก่อน
จะอยู่ก็หาย
อยู่ดีๆค่ะหายไปเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ยังยิ้มได้อยู่เพราะเรายังไม่รู้ความจริงใช่ไหมอ่ะก็ถ้าอาฟังอยู่นะครับอาฟังอยู่นะก็โทรมาหาผมได้ตลอดนะครับโทรมาหาผมได้ตลอดก็คือบอกผมหน่อยถ้าอาไม่อยากบอกเองหรือว่าเป็นเรื่องน่าอายอะไรยังไงนะก็สมมุติว่าแบบอาไม่อยากมาหรืออะไรที่มันเป็นความลับผมก็แค่จะบอกว่าอาปกติไม่เป็นอะไรเอออาไม่ต้องไม่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยอาแค่แบบไม่อยาก stream ร้อยแปดพันปันเหตุผลนะครับแต่ว่าขอแค่อาบอกผมว่าอายังอยู่ผมจะได้มาบอกคนดูว่าอาไม่เป็นอะไรนะครับทุกคนก็ขอให้อาปลอดภัยแล้วกันนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้พระคุ้มครองนะอานะเอาเป็นว่านะครับถ้าอาติดต่อมาแล้วหรือไงผมจะมาอัปเดตบอกครับท่านผู้ชมให้ฟังแล้วกันนะถ้าอาไม่อยากบอกเองว่าอาหายไปไหนอามาบอกผมเลยผมบอกให้นะครับผมอ่ะแล้ววันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันครับทุกคนครับหรือไม่ก็ถ้าอยากจะรู้ก่อนก็เข้าไป ดูอัปเดตได้ที่แฟนเพจ MNJ TV เดี๋ยวผมจะโพสต์ก่อนแล้วค่อยทำคลิปนะครับทุกคนอ่ะนี่ขอตัวลาไปก่อน